มาดูโปรแกรมมวยไทย เจ็ด สีอาทิตย์นี้กันนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคู่ไหนลงชกกันบ้าง วันนี้เราไปติดตามกันเลยครับ สำหรับโปรแกรมมวยไทย เจ็ด สีอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นชกเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที หรือบ่ายสองครึ่งโดยประมาณนะครับ มาดูคู่ชกวันนี้ สี่ คู่ว่ามีคู่ไหนขึ้นชกกันบ้างนะครับ โดยคู่แรกฝ่ายแดงฟ้าสยาม ศิษย์ไทยแลนด์จะพบกับซันแบ็กบูมเช็คเทียน ฝ่ายน้ำเงิน คู่ถัดมาโรเบิร์ต สอมงคลการช่างจะพบกับฝ่ายน้ำเงิน เพชรอ่าวไทย พิทักษ์ทางหลวง ถัดมานะครับ ฝ่ายแดง ชัดชัย เพเค แสนชัย มวยไทยยิม จะพบกับน่ารัก สิทธิ์วัชรชัย หรือชื่อเดิมนะครับ น่ารัก ปอประจักษ์ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ และคู่สุดท้ายซึ่งเป็นคู่เอกนะครับ เหนือธรณี สามชัย วิเศษชุก ฝ่ายแดงจะพบกับสองคม บางประกอบอะไหล่ยนต์ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมคู่มันมวยไทย เจ็ด สี อาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับผลการแข่งขันนะครับ เราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้วันนี้ชมมวยไทยกันให้สนุกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ